โอเค พบกันใน game Tom Clancy Ghost Recon Advanced Warfighter ทู ชื่ออย่างยาวเลย <laughs> โอเค หลังจากในภารกิจที่แล้วเราช่วยกลุ่มต่อต้านได้สำเร็จ มารอบนี้ว่าจะให้ทำอะไร โอเค งั้นเข้าเกมเลยแล้วกัน
I've got video, Captain.
โอเค เข้า game แล้ว
Patching through to your H U D.
And we are now receiving reports from rebel leader Juan de la Barrera that U S forces are on the ground in Juarez battling Mexican troops.
อือหือนั่งอ่าน แป๊บ
De la Barrera, the rebel leader, has just released a video showing a U S Black Hawk killing twenty-two Mexican peacekeepers in what he claims was a malicious and unprovoked attack. Pentagon spokesmen have called a press conference for later today to explain the situation.
That wasn't us! We didn't kill those men on the bridge!
Since when does the news get anything right? <sighs> Man, check this out.
The fighting in the city is now street by street. The rebels have seized a large part of the downtown area and are inflicting heavy losses on loyalist troops, including this bridge they detonated moments ago.
Colonel Jimenez, what's your twenty?
We are moving. Cannot maintain present position. The rebels, too many. We need help.
Copy that, sir.
โอเค ง่ายๆก็คือ ฝ่ายต่อต้านโดนลุมทึงหนัก และเราอยู่ใกล้ๆพอดี <coughs> เราต้องไปช่วยก่อนที่จะเกิดความเสียหายมากกว่านี้นะฮะ อ่า ต้องดูรูปภารกิจก่อน ภารกิจแรกคือช่วย Royalist Force ที่อยู่ติดตรงพลาซ่า แล้วก็ตรงเทนยาร์ด แล้วก็ไปหลังจากเคลียร์พลาซ่าเสร็จ เราก็ต้องออกเดินทางไปที่ Cemetery Parking เพื่อเคลียร์ศัตรูตรงนั้น แล้วก็เรากำลังเสริม แล้วก็ทำลายรถถังด้วย เพราะรถถังมันจะมา อันที่สาม Establish Contact ก็คือเคลียร์สอง ออกมาตรงนี้ ตรงสี่แยกนี้ เคลียร์ศัตรูที่อยู่รอบนี้ เดินตรงมาเรื่อยๆ เดินตรงมาเรื่อยๆ เลาะแถวหมู่บ้านนี้ เพื่อไป train station แล้วก็เคลียร์ศัตรูตรงนี้ แล้วก็ตีเข้า train yard แล้วก็จบเกม จุดที่เราจะลงก็คือจุด B เพราะ B มันใกล้พลาซ่า ถ้า A มันจะอ้อมไปตรงนี้ ซึ่งมันจะไปอยู่ข้างหน้าศัตรู ซึ่งมันไม่ work เท่าไหร่ เราจะตีข้างหลังแม่งเลย โอเค อธิบายรูปภารกิจเสร็จ เอ่อ ด่านนี้มันมีรถถังด้วยใช่ไหม แล้วเราต้องพก อาร์ พี จี ไป งั้นเราเอา front grip ออกและใส่ Combat Sight ดีกว่า อันที่สอง เปลี่ยนปืนเป็น สกา เอส เอาสกา L ไหม L ก็ได้ แล้วก็ติด Combat Sight Suppressor Front Grip Suppressor ใส่ไหมวะ ไม่ต้องใส่หรอก โอเค ใส่แค่นี้พอ Sniper เปลี่ยนเป็น อืม เป็น เอ็ม เอส จี เก้าสิบ แล้วกัน ใส่ suppressor ด้วย เดี๋ยวเรา เอ้ยเดี๋ยวลืมบอกว่าไง Rifleman เหรอ ออกเปลี่ยนเป็น Demolition ดีกว่า เอ้ย Support Support เป็น Support อ่าเล่นต้องเล่นของใหญ่ เบิ่มเบิ่มแล้วก็ดู sidearm เอ้ย ดู backpack ดิ ไปด้วยวะรถถังมีคันเดียวไม่เอาไม่น่าเอาไปงั้นเอาก๊อกสิบแปดไปใส่นี้ด้วย โอเค กันเหนียวไว้ก่อน โอเค อาวุธเราก็มี เอ็ม สี่ ใช้ชั่วคราว เพราะเราต้องไปเปลี่ยนตรงจุดที่สองด้วย เพราะว่าไอ้ตรงที่เราจะไปจุดที่สามมันศัตรูจะเยอะ โอเค คนนี้สกา เอ็ม เอ จี เก้าสิบ โอเค พร้อมเลย
I'm on approach. Let's make this quick. The zone is way hot.
Stand by for insertion. Good luck, Scott.
นั่น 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 นั่นกูโดนลุมทึงว่ะ ชิบหายละศัตรูแม่งเห็นเหรอวะ
Welcome, Capitan Mitchell. I must repeat that this zone is muy hot. Please, proceed with caution.
ได้เลยเพื่อน
Copy that, Colonel. Set the construction site as your fallback position for link up with Captain Mitchell. He will neutralize those hostiles.
เราอยู่ใกล้ข้าศึกมากเลยนะ
The Loyalists are under heavy fire, Captain.
อืม
We're with you, Captain.
อย่าให้ศัตรูรู้ดีกว่านะ แต่ว่า save ระยะทางด้วยก็ดีเหมือนกัน โอเค save ไว้ก่อนเผื่อมันผิดแผนขึ้นมา อืม ศัตรูอยู่ข้างหน้าเพียบเลยว่ะ เอาไงดี
On the way. Moving to position.
Moving now.
recon ชั่วคราวดีกว่า
I'm here.
แตกหนึ่ง เอาโค้ชทีมไปตรงนู้น
Moving, Captain.
เก็บสอง
In position.
Target eliminated.
เยี่ยม มาก
You're losing them. Take out the enemy forces now.
กำลังเคลียร์อยู่โว้ย สาม
Understood. We don't have time for this. Clear the area now. I'm here.
กังเรียงเคลียร์เข้าใจไหม
I'm here. In position, standing by.
มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งว่ะ ฮ่าฮ่า เปิดก่อนได้เปรียบ เราตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์อีกสองตัวที่อยู่ตรงนู้นอีกทีหนึ่ง จ้าเอ เคลียร์ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม หรือว่ามีตัวหนึ่ง
Sir? Sir?
อืม หมดยัง ก็มีตัวหนึ่งว่ะ
Captain, we need to move. Those rebels advancing rear of your position must be neutralized so we can extract.
อืม
Okay, Scott, let's give these guys a little surprise. Understood.
Move into position.
ภารกิจตอนนี้ก็คือ
In position.
จัดการศัตรูที่บุกเข้ามา แต่ขอเซฟไปก่อน กันเหนียว เช็คแมป มากันประมาณ อุ้ยสี่ตัวเลยว่ะ
Taking, taking hostile fire!
ยิงสิ ยิงเลย ยิงเลย ฉีกกระสุนหมดกระสุนหมด
Target spotted.
กระสุนหมดกระสุนหมด
Target down.
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โทษโทษโทษลืมรีลืมลูกกระสุน ตรงนั้นสองตัวใช่ไหม ออกมาสิ
Talk to me, sir.
กำลังเคลียร์อยู่โว้ย ไม่ยอมออกมาเหรอ ไม่ยอมออกมาเหรอ
Captain?
ฝั่งนี้มีสองตัว แต่ให้แกเขาจัดการไป ไม่ยอมออกมาว่ะ ผมเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว อืม มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะ อ่ะ หน่วยกล้าตายก็ได้ ต้องดูดีๆ ต้องดูดีๆ หนีเหรอจ๊ะ
Yes, sir.
หมดแล้วใช่ไหม
I'm target spotted.
ดีนะเอา support มาด้วย support มันลูกดกดี ขอเช็คแมปก่อนนะ อืม
Sir.
เดี๋ยวตรงไหนอีกไหม ศัตรูมาฝั่งนู้นเหรอ งั้นเราต้องสำรวจหน่วยซะแล้ว อ๋อ อยู่นี่เอง
Great work, Scott. That about clears the zone.
เคลียร์
Mitchell, I need you to link up with the Colonel and his men. They'll lead you to the rebel leader and, with any luck, those nukes. Colonel, I need a sit rep.
We're with you, Captain.
Yes, General. I have men standing by at the cemetery, but I must advise you, this zone is very hot.
ตัว ฉันเห็น แล้วสองตัว
Mitchell will be okay. Just point him in the right direction.
ไม่เชื่อ
Okay, Scott, you've got to keep moving and link up with your friendlies near the cemetery.
ตัวหนึ่งยังไม่ล้ม
Affirmative.
เร็ว
That vehicle's hostile, Captain. Firing!
ยิงมัน
In position.
จัดการเลยเพื่อน
Target spotted.
I'm here.
สวยงาม
Take the lead, Captain.
Lead the way, Captain.
คือพี่ครับ
Affirmative. Moving now.
พี่ยิงอะไรครับ พี่จะผ่านกระสุนทำไมครับ
I'm here.
In position, standing by.
In position.
เฮ้ยบรรจุกระสุนก่อน
Contact.
บรรจุกระสุนบรรจุกระสุนแล้วแล้วแล้วมาแล้วมาแล้ว มันออกมาให้มันออกมา เคลียร์ ไม่เคลียร์
Target spotted.
เคลียร์แล้ว
Target spotted.
โอ้ฉันโดนยิงแต่ไม่เป็นไร อืม sniper มันมีปะวะ จากรูปการน่าจะมีนะ เราต้องไปสืบค้นด้วยตัวเอง
Sir?
เดี๋ยวอย่าพึ่ง ปลอดภัยไว้ก่อนค่อยไป เพราะเราก็ไม่แน่ใจ ลองดู เทส
Moving now.
On the way.
มีไหมมีไหม ถ้าไม่มีจะได้ไปต่อ
I'm here.
In position.
In position, standing by.
โอเค เดินไปต่อเลย sniper น่าจะเคลียร์แล้ว
Right behind you, Ghost Lead.
We're good to go, Ghost Lead.
Right here, Captain.
Moving, Captain.
Understood.
เราต้องเคลียร์นั้นก่อน
Captain, a rebel convoy is heading straight for your rally point. Clear the area now so we can get you those reinforcements.
I'm here.
What the hell เกิดอะไรขึ้น น่าจะศัตรู
In position, standing by.
อืมอืมอืม
Yeah, down.
เฮ้ยเกือบไป
Your target is down, Captain.
In position.
ฮึไอเวน
Yes, sir.
Affirmative.
ได้เลย รีบไปดีกว่า บรรจุกระสุน เคลียร์ ข้างล่างเคลียร์ เดี๋ยวเช็คฝั่งนี้ก่อนเลย มันมีตัวหนึ่งว่ะ
Understood.
Understood.
ให้พี่แกไปทางนู้นก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาต save โอเค save เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องไปต่อสิ หนึ่งตัว เดี๋ยวเราไล่เคลียร์ก่อน มาเลยเพื่อน
Understood.
I'm here.
แม่งไม่รู้ แม่งไม่รู้
Understood.
โอเค เหลืออีกสองตัว ฉันจัดการเอง เยี่ยมมาก
Fantastic work, Bravo.
I'm here.
ออกมาสิวะ
In position, standing by.
Watch out!
เคลียร์
You've got an incoming heavy right behind your reinforcements. I'm here.
รถถังแม่งจะมาว่ะ อีกประมาณร้อยเก้าสิบเมตร หาที่กำบัง ไม่ก็ขึ้นที่สูง ที่สูงดีกว่า จะได้ง่ายๆ เวลาแม่งมามันจะได้ง่ายๆง่ายๆ
Sir?
อันตรายว่ะ กลัวโดนระเบิดมัน ร้อยยี่สิบเมตร ร้อยสิบ ห้องมา อย่าเพิ่งเปิดเลยทั้งนั้น ออกมาสิวะ ยิง อุ้ย
That was a close call, Ghost Team.
โอเคเคลียร์รถถังเรียบร้อยจ้า
Good thing those Mexican loyals are on our side. Good. Now get yourself to the colonel's position. The loyalists are pinned down in an old train yard warehouse near the construction site.
Take the lead, Captain. Yeah, tagged him.
We have enemy snipers in the zone. Requesting help.
Get contact.
เห็นได้ไงวะ
Target down.
เยี่ยม
Target spotted.
Target down.
ตามกูมาก่อน พี่ก็เล่นเจ็บหมดเลย โหดมาก เอ ไอ กู สู้ฮกมึงจริงๆ รอบหน้าเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่านะ โห รู้เลยว่าหนักมาก โอเค เอ็ม สิบสี่ ก็ได้ ใส่ scope suppressor อย่างน้อยมันก็เบาแล้ววะ ไป let's go เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยไม่ต้องอ่ะ ว่าจะใส่ scope ตรง เอ็ม พี ห้า ไม่เป็นไรอ่ะ ดูดีๆ หนึ่งตัว โอเค เก็บไว้ก่อนจ้ะ เคลียร์เหรอ เช็คมุมดีๆ ตรงเนี้ย มุม มุม มุมกวนส้น กวนส้นตีน สองตัว
Damn fine shot, Captain.
สามตัว
Yeah, down. Your target is down, Captain.
เยี่ยมมาก
Moving now.
Understood.
In position.
In position, standing by.
In position.
หมดแล้วเหรอ อ๋อ สงสัยพี่ support เก็บเรียบร้อยแล้ว แต่ยังเหลือฝั่งซ้ายสามตัว หนึ่งตัว เหนือหัวอีกหนึ่งตัว แต่แม่งไม่ออก ใช่ไหม เชี่ยเชี่ย มีเปลี่ยนมุม หนึ่งตัว แล้วก็มีตัวป้อมปืนอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
Talk to me, sir.
อันตรายมาก
Sir.
แตกไปซะ รถมูเหรอ มันไปไม่ได้อะ มันสุดได้แค่นี้
We're with, we're right here, Captain.
โอเค ตามข้าพเจ้ามา เดี๋ยวรถมูไปไม่ได้หรอก ปล่อยมัน เราก็ไปตามทางของเรา save ได้ไหมจ๊ะ โอเค save ได้ โอเค save เรียบร้อย ต้องเช็คระยะทางก่อนนะ อืม เราต้องไปทางนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ อย่าไปเส้นนี้ เส้นนี้แม่งศัตรูเพียบ เราต้องตีโอบหลังมัน แฝงข้างมัน
We're with you, Captain.
We're right behind you, Ghost Lead.
รีบไปดีกว่านะ ต้องเช็คข้างบนด้วยเผื่อมี โอเคไม่มี
Moving now. Target spotted. Captain, I'm hit! Target spotted. Target down.
In position, standing by.
เคลียร์
I'm here.
เก็บมึงก่อนเลย ไม่มี ไฟ มือลั่นนะเราอะ
Sir?
ลุกเหรอ ไม่ให้ลุก ต้องซ้ำ ลุกทำไม ซ้ำไปเลย
Moving, Captain.
เคลียร์
In position, standing by.
In position.
ตามข้าพเจ้ามา
In position. We're right here, Captain.
Take the lead, Captain.
น่ากลัวมากเลยเกมนี้ เช็คก่อนนะ sniper มีไหม ไม่มี เสร็จโจร
Move into position.
Understood.
I'm here.
ข้างหน้ามีไหม sniper ไม่มี
I'm here.
<laughs> กูเห็นตีนมึงไอเวน
In position, standing by.
เคลียร์
Affirmative.
งานหยาบตรงนี้ก็คือมันมีป้อมปืนข้างหน้าตัวหนึ่ง ไปยังไงวะเนี่ย
In position, standing by.
ยังไงดีวะ รอให้เขามาครบก่อนแล้วกัน
Target spotted.
สปอตเด็ด โอเคเห็นแล้ว ต้องหมอบก่อน
In position.
เคลียร์
Moving now.
Affirmative.
ไปเลยเพื่อน
In position, standing by.
In position. Target eliminated.
เคลียร์
Target down.
สวย ตามข้าพเจ้ามา
We're right here, Captain.
We're right behind you, Ghost Lead.
ต้องไปอย่างระมัดระวัง ต้องเช็คดูดีๆด้วย อาจจะมีศัตรูหลงเหลือ ไอ้ฝั่งนั้นน่ะยังไม่ได้ยิง แต่ก็ดีแล้ว โอเค
Colonel Jimenez and his men are on the far side of that train yard, Captain, but they're heavily engaged with hostiles. Get in there and clean up the situation pronto. We're running low on time.
โอเค ตอนนี้ก็เก็บศัตรูฝั่งนี้เสร็จก็ไปช่วย Royalist ตรง Train Yard ต้องเปลี่ยนปืนก่อน <laughs> ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย อันตรายสัสๆ เซฟ
Understood. Target down.
โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว
I'm here.
ขอบใจ อื้อหือ ยิงกันโนหนัก
In position, standing by.
มาก เช็คก่อน เคลียร์
In position.
We're with you, Captain.
Take the lead, Captain.
เอ่อ เอ็ม สิบสี่ เลย อื้อหือ อื้อหือ นัวมึงนัว โอ้ กระสุนหมด บังเอิญจัง มันไม่เห็น เสียงปืนกบอยู่ สอง สาม อีกสองตัว ตีนหนึ่ง ยิงตีนแตกหนึ่ง
Okay, the zone is clear. Let's move to the extraction point, Captain.
เคลียร์ ไปจุดนัดพบ โอ้ย ผ่านแล้วกู
Mitchell, we've got fresh intel on those nukes.
We're right here, Captain.
A Mexican journalist with access to the rebels wants to provide us with information. I need her extracted, Captain, and it won't be easy.
When is it ever, General?
Never. <laughs> That's why you're there, Mitchell. Stand by for ground transport. Colonel, can I get a sit rep on that vehicle?
Vehicle standing by, General.
Okay, make it happen, Mitchell. Get in that transport and get me that journalist pronto.
All right, Scott, nice work. The zone is clear. You've got transport inbound.
โอเค ขึ้นรถดีกว่านะ มา
No one in sight, Captain.
Let's go.
We're right behind you, Ghost Lead. Understood.
มาเร็วเพื่อน ขึ้นรถเร็ว ลืม ไปตรงนี้มันจะมีเพลงติดลิขสิทธิ์ป่าวะ
Take the lead, Captain.
ไม่แน่ใจ
Copy.
โอเค งั้นขอไว้เจอกันใน อี พี หน้า ตอนนี้สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าตอนท้ายจะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ต้องลองดู ไปละ เจอกัน